ครับก็ต้องบอกว่าพี่โอ๊ตน่าจะรักผมมากครับ เรื่องนี้ อยู่ๆก็วิ่งไปหาตีนตลอดเลยครับ ก็ ก็ค่อนข้างจะงอมเป็นมะม่วงแล้วก็ท้อนแล้วครับผมเรื่องนี้ ก็ <laughs> โอเคเข้าเรื่องครับ ถามว่ากับละครเรื่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้มาเจอน้องๆบางคนผมไม่ได้ไม่ยังไม่เคยได้ได้ร่วมแสดงอย่างน้องเบลเนี่ยเป็นศิลปินร่วมค่ายก็จริง แต่เรายังไม่ได้เคยทำงานด้วยกัน แต่พอได้เจอกับกับน้องแล้วได้เห็นน้องน้องทำงานเนี่ยก็เรารู้สึกว่าเออ น้องเก่งน้องมีพัฒนาการที่แบบที่ดีมากๆ หรือไม่กับตัวไข่มุกเราเคยเจอนี่ครับ คนนี้เลยผมเองก็เรื่องแรกที่ที่ได้เจอเขา นะครับ อย่างที่พี่นุ่นบอก อันนี้ขอขอชื่นชมคนอื่นก่อนนะครับ เพราะว่า
ครับ
อย่างอย่างที่พี่นุ่นบอกว่า น้องสองคนมีมีวิธีการเล่นที่ที่ค่อนข้างลึก ผมผมขอยกตัวอย่างเรื่องซีนซีนหนึ่งมันเป็นซีนซีนหนึ่งที่เราจะได้เจอกัน แต่ว่าเราจะไม่บอกกันว่าเราเป็นเป็นอะไรกัน หมายถึงว่าเราในเรื่องนะครับ เขาจะไม่คุยกับผมเลยวันนั้น ปกติเขาเดินผ่านผมเขาจะทักทายพี่สวัสดี แต่วันนั้นเขาเดินผ่านผมผมคงคิดว่าผมคิดว่าเขายังไม่อยากที่จะเข้ามาคุยกับผม เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเล่น สนิทกับผมแล้วอะ วันนั้นเขาจะอาจจะเล่นซีนนั้นไม่ออก ผมเออผมผมมองวิธีการของน้องในการทำงานผมเออ มันเก่งว่ะ อะไรเงี้ยอย่างแล้วก็นี่นี่ครั้งแรกเหมือนกันครับที่ที่ที่เพิ่งได้เจอกับน้อง นี่ก็เก่งมากๆมามาซีนแรกก็โดนเขาดุใส่เลย
อืม
คือก็แบบ
ไปดูเขาทำไม
เออเขาเขาเป็นคนดีครับเขาเป็นคนดีคือนักแสดงทุกคนต้องบอกว่าเรื่องนี้ถึงเราอาจจะอันนี้อันนี้ตำนานอยู่แล้วไม่ไม่กล้าแตะนะครับคือ คือนักแสดงเรื่องนี้บางทีในในในความรู้สึกผมผมอาจจะใหม่ใหม่ในการที่เราได้เจอกัน แต่ทุกคนอ่ะเราได้ทำงานพอเราได้ทำงานร่วมกัน ผมบอกเลยว่าละครเรื่องนี้ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเราเป็นนักแสดงใหม่และเก่าผสมกัน แต่นักแสดงใหม่ๆอ่ะที่พี่โอ๊ตเลือกเข้ามา แล้วก็พี่นุ่นปั้นขึ้นมา ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เข้มข้นจริงๆ
ครับ
จริง ๆ ครับ เพราะว่าเราได้ผู้กำกับที่ดี อ่ะเอานี้ผมจริง ๆ ผมพูดจริง ๆ จริง ๆ เพราะว่าเพราะว่าเราได้ผู้กำกับที่ดี
เอาไปอีกสามเรื่องเอาไปอีกสามเรื่อง
ไม่ใช่เอ้ยอันนี้ผมไม่ได้เลียผมพูดตรงๆเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองที่ผมได้ทำงานกับพี่กับพี่ชายคนนี้ ผมได้เล่นละครกับช่องวันเนี่ยผู้ใหญ่ให้โอกาสผมมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ห้าแล้ว
ครับ
นะครับผมได้เจอพี่ชายคนนี้เรื่องแรกก็คือตอนที่เล่นกับพี่ไม้เรื่องสุดรักแซ่บอีหลี
อืม
เหมือนที่พี่ไม้บอกเลยครับผู้กำกับคนนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้กำกับเป็นเป็นครูด้วยบางสิ่งบางอย่างแกลงไปเล่นให้เราดูก่อนเลยว่าเอ้ยเป็นแบบนี้หรือบางทีอ่ะแกเข้าใจว่านักแสดงอย่างน้องๆเนี่ยเป็นนักร้องเราไม่มีเวลาที่ได้อ่านบทเพราะเราไปทำงานไปบางทีไปเล่นคอนเสิร์ตมาพี่เขาเดินเข้ามาเลย ตี เบล ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบเนี้ยลูกมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คลิกเลย แค่นั้นมันคลิกเลยครับพี่ ไม่ใช่ผมแค่จะบอกว่าผมแค่จะบอกว่าแล้วมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วมันเข้าใจอะไรได้มากขึ้นแล้วเหมือนแกพยายามดึงดึงให้ให้นักแสดงได้เป็นตัวเองครับผมก็เลยอยากจะบอกว่าละครเรื่องนี้ครับรอติดตามได้เลยมันเข้มข้นและดีมากๆครับ
ครับ ครับ